ถ้าเกิดคุณถูกฟ้องหมิ่นประมาทคุณควรจะทำอย่างไรและถ้าเกิดว่าคุณถูกหมิ่นประมาทคุณควรจะทำอย่างไร สวัสดีครับ กฎหมายสบายๆโดยทนายเต้นะครับวันนี้นะครับเรามีเรื่องที่จะมาให้ความรู้กันเป็นเรื่องที่ท็อปฮิตกันในสังคมปัจจุบันนี่แหละนะครับไม่ว่าระดับชาติระดับท้องถิ่นซึ่งเป็นคำกล่าวโดยถ้อยคำหมิ่นประมาททีนี้การหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับมันคืออะไรการหมิ่นประมาทก็คือการใช้ถ้อยคำที่ไปดูถูกเหยียดหยามเขานะครับต่อบุคคลภายนอกนะครับต่อบุคคลที่สามกล่าวให้ร้ายกับอีกบุคคลหนึ่งทำให้บุคคลที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังอันนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทเขานะครับอัตราโทษนะครับมีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกเนี่ยนะครับได้บัญญัติโทษนะครับมีระวางโทษจำคุกด้วยนะครับจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ กรณีความผิดฐานหมิ่นประมาทไม่ใช่ว่าไปดูหมิ่นประมาทเฉพาะคนเป็นนะครับคนตายก็ผิดเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าบิดามารดาลูกหลานเขานะครับไม่พอใจการที่เราไปกล่าวให้ร้ายคนตายเนี่ยก็มีอัตราโทษเท่าเทียมกันกับ ดูหมิ่นคนเป็นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับการดูหมิ่นนะฮะหรือการหมิ่นประมาทเช่นที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยถ้าเกิดแสดงเป็นภาพเป็นข้อความเป็นเสียงบันทึกเป็นแผ่นเสียงอะไรต่างๆแล้วก็นำไปประจานเขาเนี่ยนะครับไปโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีความผิดนะครับในอัตราโทษอาญาที่หนักขึ้นนะครับโทษจำคุกในกรณีของหมิ่นประมาทนะครับด้วยการโฆษณาด้วยเอกสารนี้ครับก็มีอัตราโทษระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับอัตราโทษอาญานะครับในข้อหานี้สูงมากนะครับ ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีประเทศไทยเราเนี่ยนะครับสามีภรรยานะครับต้องซื่อสัตย์ต่อกันนะครับการที่เราจะไปกล่าวร้ายนะครับสามีหรือภรรยาใครก็แล้วแต่นะครับว่าเขามีชู้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมผิดประเพณีอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทเขานะครับยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกรณีที่บอกเขาไปกล่าวหานะครับนายกอบตคนหนึ่งนะครับไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตนะครับบริหารงานนะครับด้วยความทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปกล่าวหาแบบนี้ก็มีความผิดอีกเหมือนกันนะครับ จากสิ่งที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังถึงแม้จะจริงหรือไม่จริงอย่างเงี้ยนะครับมันยังไม่มีการพิสูจน์กันมันเป็นความผิดนะครับถือว่าเป็นความผิดเช่นเดียวกันเพราะสิ่งที่พูดนั้นนะมันทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงและก็ถูกดูหมิ่นด้วยอย่างเงี้ยไปหาว่าเขามีชู้จริงไม่จริงก็ไม่ได้นะครับอย่าไปพูดหรือกรณีที่นายกนะครับคนนี้ทุจริตนะครับคอร์รัปชันจริงไม่จริงก็อย่าไปพูดนะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นความผิด จริงไม่จริงไปกล่าวให้ร้ายเขาผิดหมดครับ ในกรณีความผิดหมิ่นประมาทนะครับถึงแม้จะจริงไม่จริงก็เป็นความผิดตามที่ผมว่านะครับแต่มีอยู่มาตราหนึ่งมาตราสามสองเก้านะครับผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริตอ่ะข้อหนึ่งนะครับเพื่อความชอบธรรมปกป้องตนเองหรือปกป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคองธรรม อย่างนี้นะครับก็ถือว่ากระทำกระทำโดยสุจริตก็ไม่มีความผิด ประเด็นที่สองนะครับกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการตามหน้าที่นะครับยกตัวอย่างอย่างกรณีตั้งด่านนะครับอาจจะมีการตรวจสารเสพติดพอทางเจ้าพนักงานตำรวจแสดงตนว่าขอตรวจทางเราก็ไปเข้าใจว่าทางตำรวจเนี่ยไปดูหมิ่นว่าเอ๊ะทำแบบนี้เนี่ยหาว่าเขาเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหรอแล้วก็ไปฟ้องไปร้องตำรวจกันทางตำรวจเขาก็ถือว่าปฏิบัติตามหน้าที่อย่างนี้ก็ถือว่าไม่เป็นความผิด ประเด็นที่สามนะครับกรณีติชมด้วยความเป็นธรรมซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนที่กระทำได้อย่างข้อที่สามนี่ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมแล้วเราก็ร้องเรียนกันไปร้องเรียนไปตามหน่วยงานตามขั้นตอนเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ขอความเป็นธรรมเข้าไปเนื่องจากเราไม่รับความเป็นธรรมอย่างนี้เราก็ได้รับการยกเว้นว่าเราไม่มีความผิดนะครับถึงแม้ถ้อยคำที่ร้องเรียนนั้นอาจจะทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยเสียหายนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในส่วนของการแสดงข้อเท็จจริงนะครับต่อศาลเนี่ยถึงแม้คำพูดต่างๆจะเป็นการทำให้รู้สึกว่าถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังแต่ถ้าเป็นเรื่องที่แสดงข้อเท็จจริงต่อศาลอันนี้ก็ได้รับการยกเว้นให้ไม่เป็นความผิดนะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นการประชุมการประชุมต่างๆซึ่งแสดงข้อเท็จจริงการติชมการเสนอข้อเท็จจริงเพื่อวาระการประชุมต่างๆให้ได้รับทราบถึงเหตุและผลในการที่จะตัดสินใจนะครับถ้าเกิดเป็นการแสดงโดยสุจริตใจนี้ก็ไม่เป็นความผิดเช่นเดียวกันครับ เมื่อกี้นะครับผมพูดถึงเรื่องว่าอะไรผิดฐานหมิ่นประมาทไปแล้วแต่ทีนี้ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยเมื่อฟ้องมาก็ต้องสู้คดีแหละครับอันไหนผิดอันไหนที่ศาลพิจารณาแล้วจะยกฟ้องหรือลงโทษเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสามสามศูนย์เนี่ยเขาก็บัญญัติเหมือนกันนะครับว่ากรณีต่อไปนี้เนี่ยไม่ต้องรับโทษอ้าวมีด้วยเหรอครับไม่ต้องรับโทษฟังนะครับตามมาตราสามร้อยสามสิบในกรณีหมิ่นประมาทถ้าผู้ถูกหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อที่กล่าวหานั้นเป็นความจริง ไม่ต้องรับโทษแต่ยังมีอีกนะครับมียกเว้นของข้อยกเว้นนะครับการพิสูจน์เนี่ยไม่ให้พิสูจน์เรื่องส่วนตัวนะครับและขอศาลพิสูจน์ได้ก็จะต้องเพื่อประโยชน์แก่สาธารณะต้องเรื่องนั้นต้องเป็นประโยชน์กับสาธารณชนศาลจะให้พิสูจน์ได้เหมือนกันยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีในกอไก่ไปกล่าวหาว่าการเลือกตั้งมีการใช้จ่ายนะครับหรือจูงใจมีสิ่งของต่างๆในการจูงใจแน่นอนละครับการกล่าวหาแบบนี้สำหรับผู้รับการเลือกตั้งเนี่ยมันหมิ่นประมาทเขาแต่ศาลให้พิสูจน์ได้นะครับถ้าเรื่องที่นำไปกล่าวให้ร้ายเขาแบบนั้นน่ะพิสูจน์ได้ว่ามันมีการจูงใจมีการใช้เงินจริงๆถ้าพิสูจน์ได้เช่นนั้นนะครับก็ไม่ต้องรับโทษ ครับก็เมื่อกี้นะครับก็ได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องอะไรคือความผิดฐานหมิ่นประมาทไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนะครับถ้าเกิดว่าตัวท่านเองเป็นผู้เสียหายหมายถึงว่ามีบุคคลใดก็แล้วแต่นะครับมากล่าวให้ร้ายทำให้ท่านได้รับความเสียหายเนี่ยท่านจะทำอะไรในขั้นตอนของกฎหมายนะครับครับขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องรวบรวมหลักฐานแล้วก็พยายามสืบเสาะหาให้ได้นะครับว่าผู้ที่มากล่าวให้ร้ายท่านน่ะเป็นใครพอได้ชื่อนามสกุลแล้วนะครับเราก็นำข้อความต่างๆที่เราได้รับทราบไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่นะครับหรือบุคคลนะครับได้รับทราบจากบุคคลก็นำบุคคลไปเป็นพยานถ้ารับทราบเป็นจดหมายก็ถือจดหมายไปถ้าเกิดรับทราบทาง เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ นะครับก็นำแคปหน้าจอทาง เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ ไปไปไหนครับก็ไปแจ้งความดำเนินคดีสิครับ ระยะเวลาดำเนินการที่จะแจ้งความดำเนินคดีเราก็ต้องแจ้งความภายในสามเดือนนับแต่ที่เรารู้เหตุแห่งการกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด ไปแจ้งความที่ไหนเหรอครับเหตุเกิดที่ไหนเรารู้นะครับว่าเหตุมันเกิดที่ไหนก็ไปแจ้งที่นั่นแหละครับผม ทางเลือกที่สองของผู้เสียหายก็คือว่าถ้าเกิดไปแจ้งความแล้วนะครับพนักงานสอบสวนอาจจะมีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับทำให้คดีของท่านล่าช้าท่านก็สามารถที่จะให้ทนายความไปดำเนินการนะครับยื่นฟ้องร้องต่อศาลได้นะครับเพราะเราแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับถ้าคดีล่าช้าก็แต่งตั้งทนายไปดำเนินคดีได้ด้วยตนเองเลยนะครับ ถ้าตกเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องหานี่แหละครับที่จะต้องลำบากเหลือเกินนะครับที่จะต้องต่อสู้คดีวิธีการที่จะทำให้ตนเองพ้นผิดหรือทำให้พ้นข้อกล่าวหานะครับจะทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาต่อสู้ด้วยกัน คลิปหน้าครับ ครับก็ โดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเราก็ต้องมีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็มีหน้ากากนะครับอันนี้ก็ ช่วยกันนะครับ ป้องกันการจะตกนะครับ